ฝันอยากจะมี Passive income ทำยังไง เราไม่ได้มีทุนมากมายที่จะไปเปิดธุรกิจหรือมีเงินถุงเงินถังที่จะไปทำเป็น Passive income ได้แล้วก็ไปศึกษามีธุรกิจหนึ่งก็คือเครือข่ายที่เขาเรียกว่าเครือข่ายหรือ Network Marketing ย้อนไปเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยตาได้เจอธุรกิจ Network ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย rank เขาสูงมากๆ จนทำให้ตาทิ้งธุรกิจทั้งหมดที่อเมริกา ตัดสินใจกลับมาทำธุรกิจตัวนั้นนะคะเมื่อสามปีที่แล้วที่เมืองไทยด้วยความมุ่งมั่น มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ อยากจะมีรายได้ Passive income เดือนละหนึ่งล้านบาท โดยขอใช้เวลาสามปี แล้วก็ลุยอย่างเต็มที่แล้วก็ผ่านมาสามปีถามว่าต้องประสบความสำเร็จไหมก็ในระดับที่สูงเหมือนกันนะคะ คือรายได้หกหลักขึ้น แต่มองหา Passive ว่าถ้ามีเป้าหมายว่าถ้าอยากมี Passive มันไม่มี ไม่ใช่ไม่มีคือเมื่อมันอีกนานอ่ะ พอดีจังหวะที่ว่าโชคดีมากๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาตาได้ไปที่บ้านอาจารย์ณัฐลิน แล้วก็ได้เจอคุณฟาบิโอ ซึ่งบอกวันนั้นบอกได้เลยว่าพอฟังเรื่องราวของ World ก็รู้สึกว่าตื่นเต้น แล้วก็ว้าวตลอดเวลาว่า โอ้โห ถ้ามีสินค้าที่สามารถให้คนที่เรารักใส่ แล้วเราสามารถเห็นสุขภาพเขาได้ นั่นคือสิ่งที่ต้ามีความสุขที่สุดต้าทำอะไรแล้วก็จะมีประสิทธิภาพในความรู้สึกของต้าตอนนั้น ถึงไม่มีรายได้เข้ามาต้าบอกเลยว่าต้าก็ทำต้าก็ซื้อ แต่วันนั้นมีรายได้ด้วยเราสามารถทำรายได้ด้วย ปัญหาแรกที่ต้าเข้าไปเช็คเลยว่า passive income ของบริษัทนี้อยู่ตรงไหน เพราะต้าติดว่าต้ามีเป้าหมายว่าต้าอยากจะลุย แต่ต้าต้องการว่า passive income ของบริษัทนี้อยู่ตรงไหน ต้าบอกทุกท่านเลยว่าวันนี้อย่างที่ทุกเราได้ฟังกันมา วันนี้ต้องเชื่อนะคะ เชื่อ World ต้าบอกเลยวันแรกต้าเชื่อ World ต้าไม่มีสินค้าไม่มีบริษัท แต่ต้าเชื่อว่า World จะพาเราทุกคนได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้อันนี้เรื่องจริงต้าบอกเลยว่าวันนี้ต้าพิสูจน์แล้ว World มีทุกอย่างที่ทุกท่านต้องการ ขอให้อย่างเดียวคือเชื่อแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำต้าบอกเลยว่าทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วเจอกันที่ความสำเร็จสูงสุดนะคะไม่